สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Life Angel นะคะ ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนนะที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ก็วันนี้หงจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนหรือมิถุนในวีคนะคะ ที่ 17 ถึง 23 มกราคมนะคะ เป็นการดูดวงรายสัปดาห์ในเรื่องของความรักการงานการเงินนะคะ ก็จะมาอัปเดตกันนะคะ ว่าในช่วงวีคนี้นะชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะคะ ตัวตนของคุณได้ไพ่ควีนถือถ้วยกับไพ่ Three of Swords นะคะ ก็คือ ช่วงวีคนี้เนี่ยคุณอารมณ์ของคุณอาจจะค่อนข้างอ่อนไหวนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังคำพูดนะคะสามดาบตรงนี้ให้ระวังคำพูดที่เชื่อเฉือนใจคนนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณรู้หมดนะคะว่าใครเป็นยังไงนะคะ ใครเข้ามานะไม่ว่าจะพูดกับคนรักหรือว่าคนรอบตัวเพื่อนร่วมงานก็ตามนะคะ คุณเป็นคนที่ มี spiritual อ่ะคือมีเซนส์ด้วย แล้วเวลาที่คุณจะพูดออกอะไรออกไปตรงๆเนี่ย บางครั้งมันอาจจะไปเชื่อเฉือนหัวใจหรือทำให้คนเขาเจ็บใจหรือว่าเจ็บปวดนะคะ เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้นะคะ20 17ถึง23เนี่ยต้องระมัดระวังคำพูดนิดนึง นะ แต่ว่าในเรื่องของความรักนะคะ ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ อาทิตย์นี้ใครบางคนที่โสดก็อาจจะมีคนเข้ามาจีบนะคะ หรือได้พบรักนะ ต่างคนต่างเจอแล้วปิ๊ง หรือใครที่กำลังเดทกันอยู่นะคะ ก็มีแนวที่จะลงหลักปักฐานนะ มีการตกลงกันแต่งงาน หรือในขั้นที่มีการพูดคุยกันแล้วนะคะเนี่ยระหว่างครอบครัวก็มีเกณฑ์ที่จะได้ สมหวังนะคะ แต่ว่าการ บางคนการงานเขาเรียกว่างานแต่งนะ ก็อาจจะต้องมีการเลื่อนไปนะคะ อุปสรรคที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หนักหนาอะไรเลยนะ อาจจะมีการเลื่อนงานแต่งไปก็เพราะว่ามันมีสถานการณ์แบบนี้นะคะ โควิดอะไรต่างๆ ก็อาจจะเป็นอุปสรรคนิดหน่อยนะสำหรับคนที่กำลังจะมีงานแต่ง นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ในเรื่องของ การเขาเรียกว่าความรักเนี่ยจะต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะไพ่1ถ้วย2ถ้วยไพ่เดอะซันนะแล้วก็มี10เหรียญนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ใช่ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่เป็นคู่ หรือเป็น soulmate ของเราเลยนะคะ คุณเจอเขาคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่เคมีตรงกันนะคะ แล้วก็ เขาอาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเกณฑ์นะอาทิตย์นี้ลองสังเกตคนรอบตัวดูนะคะ ใครที่ยังโสดนะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ การงานเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะ Seven of Wands นะ อาจจะต้องมีการแข่งขันกันในที่ทำงานนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างอยากจะทำให้ หัวหน้าเราเห็นคุณค่าของเรานะคะ แต่ว่าหงมองว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะโดยอาจจะมีหัวหน้าผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่ support คุณหรือว่าถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือนะคะให้ไปหาคนที่มีลักษณะเป็นผู้หญิงนะคะเขาสามารถเป็นหัวหน้านะเขาสามารถที่จะช่วยแล้วก็ให้คำปรึกษาคุณที่ดีได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็สามารถที่จะ support คุณด้วยนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้งานโปรเจกต์อะไรต่างๆเข้ามาสำหรับคนที่ เป็นขายของนะคะทำงานฟรีแลนซ์นะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินเข้ามาช่วงนี้ week นี้นะคะอาจจะมีคนเข้ามาซื้อของหรือว่ามีล็อตใหญ่เข้ามานะเพราะว่าไพ่10 เหรียญตรงนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีคู่แข่งก็ตามแต่อย่างไรเนี่ยคนเขาก็เลือกที่จะมาซื้อกับเรานะหรือไม่คนที่ทำงานประจำนะคะคุณเองอาจจะมีเงินพิเศษนะอาจจะมีเงินพิเศษอะไรเข้ามานะคะดูเหมือนคุณเองอาจจะไม่ได้ทำงานงานเดียวก็ได้นะคะมันก็มีเกณฑ์ที่เงินรวมกันแล้วก็ได้เยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะคะวีคนี้เป็นวีคที่ดีมากๆเลยนะคะสิ่งที่คุณจะต้องระวังแค่นั้นก็คือในเรื่องของปากนะคะการใช้คำพูดนะเพราะว่าไพ่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หงถามนะคะคุณได้ไพ่ spiritual practice ไพ่ guidance นะคะก็คืออยากให้คุณเชื่อในเซนส์ของคุณนะคะไพ่ราชินีถือถ้วยตรงนี้ช่วงนี้วีคนี้คุณจะมีเซนส์ค่อนข้างแรงนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังคิดจะตัดสินใจสิ่งที่คุณกำลังคิดจะทำขอให้เชื่อในเซนส์ของตัวเองนะคะถ้าช่วงนี้คุณปฏิบัติเนี่ยคุณจะเข้าถึงจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น ไพ่ตรงนี้ตรงกัน1อย่าง2อย่างเลยนะคะตรงนี้จะตรงกับไพ่ spiritual นะคะก็คือ จิตสัมผัสของคุณจะไวมากช่วงนี้แล้วก็ ไพ่3ดาบกับไพ่ Clear Your Energy ตรงนี้ระวังปากนะอาจจะพาให้เกิดการวิวาทได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ control ปากก่อนนะคะก็ระมัดระวังการใช้คำพูดไม่จำเป็นต้องตรงมากเกินไปก็ได้นะคะเพราะว่าด้วยความที่คุณมี sense ช่วงนี้ค่อนข้างแรงนะคุณจะรู้ว่าใครเป็นยังไงแล้วคุณก็อยากจะพูดให้แบบเจ็บๆแสบๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือคนรอบตัวก็ตามนะชาวราศีมิถุนนะคะต้องระมัดระวังนะคะสำหรับใน week ที่ 17-23 นี้นะคะแล้วเราไปพบกันใหม่ week หน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ